ยาจามรี หมายเลข 4 หมู่ที่ 6 บ้านกระพ้อยสงข้ามส่งเข้าประกวด เด็กหญิงกัญญนัทชีพนุรัตน์ และหมายเลข 5 หมู่ที่ 13 บ้านห้วยใหญ่ส่งเข้าประกวด นางสาวสุนิสาวงกันหา ในลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลรางวัล Popular Vote
ครับ ขอเรียนเชิญครับนางสาวฤดีฤทธิ์สำแดงนะครับตัวแทนกลุ่มสตรีตำบลหนองปลือนะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote ในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
รางวัล Popular Vote ได้แก่หมายเลข 5 นางสาวสุนิสาวงกันหาค่ะ บ้านห้วยใหญ่ส่งเข้าประกวดนะคะ ชนะไป 360 คะแนนด้วยกันค่ะ
ครับในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านนายกสุภาวดีสงเจริญครับขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่หมายเลข 3ครับหมู่5บ้านโป่งช้างส่งเข้าประกวดครับนางสาว
นางสาวจารวีแก้วสะแสนค่ะ
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกสุภาวดีสงเจริญเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลกับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้กำกับ อำเภอหนองปือนะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับ ผู้ชนะเลิศผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข
หมายเลข2ครับหมู่ที่6บ้านกระพ้อยสองข้ามส่งเข้าประกวดครับ เด็กหญิงกัญญนัทชีพนุรัตน์ครับ หมายเลข4ครับหมายเลข4ครับขอประทานอภัยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้กำกับเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัล นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ
นายแผนสุขแสวงค่ะท่านนายอำเภอหนองปือขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศค่ะขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
รางวัลชนะเลิศการประกวดนางนพมาศประจำปี 2567 ได้แก่หมายเลข 5 ครับนางสาวสุนิสาวงศ์กันหาครับ
หมู่ 13 บ้านห้วยใหญ่ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับและ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับท่านนายกสุภาวดีนะครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้าประกวด ทั้ง 4 ท่านครับบนเวทีครับและขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้อำนวยการพยาวงศาโรจน์ครับท่านคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านครับ อีกสักรอบนะครับ ขอเรียนเชิญครับ อีกสักรอบครับ
ค่ะและขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญในส่วนของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
ครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีการประกวดทั้ง 2 รุ่นนะครับ รุ่น 6 ถึง 10 ปีและ 15 ถึง 18 ปีครับ
และซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือทุกฝ่ายเลยนะคะทำให้งานในค่ำคืนนี้จัดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ตระการตามากๆเลย